แล้วเขาบอกว่า democracy ประชาธิปไตยมันมาจากรากศัพท์ภาษาโรมัน demo บวก crazy crazy คนบ้า มันบอกไอ้ระบบเนี้ยเป็นระบบของคนบ้าคุณไม่เชื่อผมจริงๆผมเรียนรัฐศาสตร์มาเขาบอกไอ้ระบบประชาธิปไตย โรมันเขาบอก democracy demo บวก crazy มันเป็นระบบการเมืองของคนบ้าทำไมถึงเป็นคนบ้าผมสงสัยถามอาจารย์อาจารย์ครับทำไมว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นระบบคนบ้าอ้าว มันเป็นระบบของคนส่วนมากในสังคมแล้วคนมากในสังคมอ่ะสังคมไหนมันเป็นคนมีการศึกษา สังคมไหนทั้งนั้นอ่ะมันเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตมันไม่มี สังคมไหนก็สังคมนั้นคนส่วนมากมันเป็นคนที่เห็นแก่ตัว มันเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอยากได้อยากมี สังคมที่บริสุทธิ์สังคมที่มีคนส่วนน้อยที่เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตเข้าใจ ดังนั้นระบบนี้เป็นระบบของคนบ้า คนอาจจะถามอ้าวแล้วไปทำเป็นระบบคนบ้าก็ใช่สิ ผมไม่ได้เป็นคนตั้งระบบนี้ ดังนั้นวันนี้เนี่ยคุณให้คนส่วนมากเลือกพรรคบางพรรคเขาฉลาดเขาก็บอกเอ้ยอย่างนั้นกูต้องเอาใจคนรากหญ้า ประเทศไทยคนรากหญ้า 80% คนในเมืองมีอยู่แค่20เอง ดังนั้นวันนี้คุณก็จะเห็นได้ว่า โอกาสของพรรคบางพรรคดีมากเขาต้องจัดครม.เวลาที่เขาไปเลือกในสภาก็ต้องไปพูดเรื่องนายกเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะเลือกนายกแล้วเขาต้องมีพวกสพลเขาจะเสนอชื่อมาก่อน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วก็จะให้สสทุกคนโหวตการโหวตเป็นไปตามรัฐธรรมนูญคือการโหวตโดยเปิดเผย เห็นด้วยครับ จะมีพวกสพเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ เห็นด้วยมากๆครับ ผมเรียกพวกนี้พวกสพล ใช่ไหม
ทีนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยก็ต้องเสนออภิสิทธิ์
ไม่เสนอ
ไม่เสนอนะ
ผมเชื่อว่าแกไม่เสนอ
ไม่เสนอทีนี้คุณชูวิทย์เองเวลาเขาถามชูวิทย์กับคุณพิสิทธิ์จะบอกว่าเลือกใคร
งดออกเสียง
งดออกเสียงถูกต้องลองมือหน่อยงดออกเสียง
แต่ ผมต้องพูดใหม่นะยังไม่จบอาจารย์ยังไม่จบ
เหตุผลที่งดออกเสียงเหตุผล ครับ
งดออกเสียงด้วยความเจ็บปวดยิ่งครับ ต้องเอ้าก็มันมีเห็นด้วยมากๆเห็นด้วยอย่างยิ่งงดออกเสียงด้วยความเจ็บปวดยิ่ง เพราะคุณยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ตัวจริงครับ ถ้าคุณยิ่งลักษณ์เป็นตัวจริงผมก็ยินดีสนับสนุน ผมคิดว่า คุณยิ่งลักษณ์ คนเลือกคุณยิ่งลักษณ์ ก็เช่นเดียวกับคนเลือกคุณทักษิณ คุณทักษิณให้สัมภาษณ์บอกนี่เป็นโคลนนิ่งนี่เป็น DNA ผม อันนี้ไม่ใช่ puppet นะภาษาอังกฤษคำว่า puppet คือหุ่นเชิด แต่ถ้า DNA หมายความว่าผมพูดอะไรคุณไม่ต้องคิดแต่คุณพูดตามผมเลย ประชาธิปไตยคือการออกความเห็น นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาก็สามารถแสดงความเห็นได้ยินดีมาพูดคุยกันครับเชิญครับ
ภาเอกปนรักษ์ค่ะ คิดยังไงคำที่พูดที่ว่าการเมืองเป็นเรื่องน่าสิ้นหวังคะ
การเมืองเป็นเรื่องน่าสิ้นหวัง
ใครพูดอ่ะ การเมืองสำหรับผมเนี่ยคืออะไรอ่ะโอเคนะหนูจะถามอะไรอีกไหม
ไม่ละค่ะ
โอเคงั้นจะพูดในฟังอยากรู้เรื่องการเมืองใช่ไหมทุกคนบทจด ถามว่าการเมืองคืออะไรถามชูวิทย์การเมืองคือการฉกฉวยแย่งชิงผูกขาดตัดตอนริดรอนสิทธิ์เพื่อนแทงหน้าแทงหลังหน้าหน้าหน้าทนมือยาวสาวได้สาวเอาได้ปากเมียเสียปากเพื่อนเงินเวลาอ้างฟ้าดินสิ้นศรัทธา จดไม่ทันจดไหม จดไม่ทันจดใหม่แล้วเอาไปขึ้นไว้ เราจะบอกว่าการเมืองคือการสิ้นหวังแล้วเราไม่อยากสนใจการเมืองปิดทีวีใครแม่งขึ้นมาโอ้ไม่อยากฟังมึงปิดไปเลย ช่วยไม่ได้คุณอยู่ในประเทศไทยนี้คุณต้องอดทนเราก็เห็นนักการเมืองหลายคนเราสิ้นศรัทธาแล้วเราก็มีคนใหม่ขึ้นมานี่คือความหมายของการเมืองหนู จดเอาไว้เป็นประโยชน์
ครับผม พลพงษ์ฮะท่องเที่ยวญี่ปุ่นครับก็ถามว่าถ้าในอนาคตคุณชูวิทย์มีโอกาสได้เป็นนายกคุณชูวิทย์จะแก้ปัญหาอะไรของประเทศครับผม
ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าผมจะแก้ไขปัญหาอะไร ผมมาติดที่หน้ามหาวิทยาลัยด้วย เลือกชูวิทย์เป็นฝ่ายค้านต้านคอร์รัปชัน เอ๊ะแล้วคอร์รัปชันของชูวิทย์เป็นยังไงเหรอก็คอร์รัปชันฝรั่งมาถามผมคอร์รัปชันของเมืองไทยมันก็เหมือนกับคุณเดินศาลพระภูมิเดินผ่านศาลพระภูมิแล้วคุณยกมือไหว้ ผมถามว่าคุณเดินผ่านศาลพระภูมิแล้วคุณยกมือไหว้ทำไมเหรอมีใครอยู่ในศาลพระภูมิ ไม่มีอ่ะแต่ฉันต้องไหว้ของฉันอย่างเงี้ย มันเป็นประเพณีฉันเชื่ออย่างนี้ แล้วคอร์รัปชันคุณจ่ายเงินทำไมเหรอ อ้าวก็ไม่รู้เหมือนกันทุกๆคนก็จ่ายกัน ฉันก็จ่ายบ้างเดี๋ยวฉันไม่จ่ายเดี๋ยวไม่สำเร็จ อ่ะถ้าอย่างนั้นคุณจ่ายใครไหนคุณลองบอกสิโอ้ย สภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมโอ้ยนักธุรกิจอย่าเอ่ยชื่อฉัน ผมจ่ายตังค์จริงแต่อย่าเอ่ยชื่อผมไม่อยากยุ่ง เอ้าแล้วคุณไปทำทำไมสัมมนาเรื่องปัญหาคอร์รัปชันพยายามหาวิธีป้องกันก็ในเมื่อผมถามคุณว่าคุณจ่ายใครคุณยังไม่กล้าบอกเลย อย่าเอ่ยชื่ออย่าเอ่ยชื่อเอ้าแล้วอย่างนั้นมันจะไปสำเร็จเหรอ ถามผมสิผมเอ่ยชื่อให้เสร็จเรียบร้อยเลยไง เมื่อ 6-7 ปีก่อน ถ้าคุณกล้าเอ่ยผมจ่ายให้คนนี้ผมจ่ายให้คนนี้ต่อไปก็ไม่มีคนกล้ารับเพราะไอ้นี่มันพูดเว้ย ก็ในสังคมเนี่ยมันเป็นสังคมที่ปากต้องหมา ต้องพูดต้องเห่าแต่ผมพูดไอ้คนนี้รับเงินผม คนนี้จ่ายคนนี้รับเงินผมคนนี้จ่ายคนนี้รับเงินผมแล้วถามว่าต่อไปใครจะกล้ารับ วิธีป้องกันง่ายนิดเดียวว่าคุณไม่กล้าพูดไงแล้วคุณก็คิดว่าคุณต้องเดินผ่านศาลพระภูมิแล้วคุณต้องยกมือไหว้มันก็เหมือนกับคุณทำธุรกิจแล้วคุณต้องจ่ายสตางค์ถามว่าจ่ายทำไมก็จ่ายเพื่อความสะดวกสบายจ่ายแล้วมันสบายใจ
ต่อไปนครสวรรค์เชิญนครสวรรค์นครสวรรค์
อีกคนหนึ่งนครสวรรค์ออกมาเลย ลุกมาตรงนี้เลยลูก เสียงดังไหมเสียงดังตะโกน
ผมชื่อนายจรัสรวีฉายทองครับ สาขาวิชาการจัดการนวัตกรรมสังคมครับ อยากจะทราบว่าคุณชูวิทย์มีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับการจัดการพวกคนต่างสีครับ ที่แบ่งพรรคแบ่งพวกในปัจจุบันนี้ครับ คุณชูวิทย์มีแนวคิดยังไงที่จัดการครับ
ไม่เชื่อในเรื่องสี ผมพูดหลายคนแล้วผมพูดหลายครั้งแต่ผมรู้ว่าที่คุณพูดหมายถึงอะไร ผมเรียกคนต่างๆเหล่านี้ว่าภาษาผมเรียกว่า political machine ผมเรียกเขาว่าเครื่องจักรทางการเมือง ทำไมผมเรียกว่าเครื่องจักรทางการเมืองก็เพราะว่าเขาเปิดสวิตช์ได้ไงนักการเมืองเป็นคนควบคุมสวิตช์เปิดสวิตช์ on ออกมาปิดสวิตช์ off เข้าไป ผมถามว่าอย่างนี้ไม่ใช่ของจริง คุณไม่ได้ขับเคลื่อนแต่ว่า นักการเมืองเป็นคนควบคุมนักการเมืองเป็นคนต้องการให้แบบนี้ผมก็เปิดสวิตช์และให้คนพวกนี้ออกมาต่อต้าน ปีที่แล้วก็ออกมาเปิดสวิตช์ ปีนี้หลังเลือกตั้งชนะเรียบร้อยแล้วกูปิดสวิตช์ เสื้อเหลืองเหมือนกันเสื้อแดงเหมือนกันเสื้อเหลืองสมัยก่อนถูกสนับสนุนโดยพรรคประชาธิปัตย์ มีพันธมิตรไปร่วม เสื้อแดงถูกสนับสนุนโดยพรรคเพื่อไทย บุคคลต่างๆเหล่านี้เป็นเครื่องจักรทางการเมืองโดยทั้งสิ้นเครื่องจักรทางการเมืองที่นักการเมืองจะต้องมีพลังมวลชนเอาไว้เป็นเครื่องมือ วันนี้คุณเป็นอะไร คุณเป็นบอกผมเป็นเสื้อแดงเฮ้ย คุณแทนที่คุณจะตอบว่าผมเป็นคนไทย คุณนั้นพูดว่าคุณเป็นเสื้อแดงเอ๊ะ คุณเป็นเสื้อแดงเหรอ จริงเหรอ ใครเป็นพ่อคุณเหรอ แล้วพ่อคุณชื่ออะไร พ่อคุณเสื้อแดงครับ ปู่คุณนะปู่คุณชื่ออะไรเหรอ คุณถูกหลอก คุณถูกนักการเมืองหลอกผมอยากจะให้เยาวชนคนมีการศึกษาเอาไปตรองดูไม่ต้องเชื่อชูวิทย์ คุณอย่าเชื่อผมผมเป็นนักการเมืองไปแล้ว คุณไม่ต้องเชื่อผมผมไม่ได้คิดว่าการเมืองเป็นอาชีพผม ผมถือว่าการเมืองคือ mission ผม mission ผมเป็นภารกิจหนึ่งเท่านั้น เหมือนกับคุณต้องไปเป็นทหาร2 ปีเป็นชายชาติทหาร21 ปีบริบูรณ์จะต้องไปเป็นทหารไปรับใช้ชาติสัก2 ปีผมก็เหมือนกัน ผมเป็นนักการเมืองผมมารับใช้สัก5 ปีอย่าคิดว่าผมจะมาทำอะไรให้ได้มากผมเป็นนักการเมืองคุณไม่ต้องเชื่อผมไอ้เรื่องเครื่องจักรทางการเมืองเอาคุณดูเอาแล้วกันเอาวันนี้ผมไม่เห็นคุณคุยเรื่อง91ศพวันนี้ผมไม่เห็นคุณมาชูป้ายวันนี้ผมไม่เห็นคุณประท้วงเลยว่า อ้าว คุณต้องทำสิคุณต้องตามสิไอ้ที่คนตายไปที่ใครเผาใครอะไรเนี่ยคุณต้องออกมาประท้วงไอ้พวกที่มาประท้วงราชประสงค์ต้องออกมาดูวันนี้ไม่มีเพราะเขาปิดสวิตช์อยู่
มีคำถามไหมครับทางไหนด้านไหน ซีกขวาไม่ถามนะลูกถามแต่ซีกซ้าย
ผมถามนำนิดนึงเรื่องกระทรวงศึกษาธิการคุณชูวิทย์ครับกระทรวงศึกษาธิการน้องๆนี่อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการ อนาคตคาดว่าหลังจากเลือกตั้งผ่านไปแล้วนะงานในกระทรวงศึกษาธิการจะพัฒนากว่าเดิมไหมประชาธิปัตย์ก็คิดมาส่วนบอกว่าจะปฏิรูปการศึกษาทศวรรษที่2วันนี้ถ้าจะปฏิวัติกับปฏิรูปเนี่ยการศึกษาไหนดีกว่ากัน
ผมขอร้องเถอะ คุณอย่าให้นักการเมืองปฏิวัติปฏิรูปเลย ช่วยอยู่เฉยๆช่วยอยู่เฉยๆเพราะคุณปฏิวัติปฏิรูปทีมันก็วุ่นวายทีงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการเป็นกระทรวงที่มีงบประมาณเยอะที่สุดในจำนวนกระทรวงทั้งหมดมีงบประมาณเกือบ 400,000 ล้านต่อปี และนักการเมืองคุณก็ปฏิวัติปฏิรูปปฏิรูปปฏิวัติเดี๋ยวก็เอาเข้าเอ็นทานเดี๋ยวก็ใช้ตัวนั้นเอเน็ตโอเน็ตตุ๊ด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  วุ่นวายไปหมดจนกระทั่งไม่รู้อะไรเป็นอะไร ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะให้ ระบบการศึกษาพัฒนาด้วยตัวของมันเอง คุณจะให้การศึกษาให้เป็นของปัญหาที่จะพัฒนาโดยนักการศึกษาจริงๆคนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยเป็นเพียงแต่กรอบและนโยบาย ใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ คุณอย่าไปคิดเลย วันนี้คุณเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา วันก่อนผมก็เห็นคุณเป็นรัฐมนตรีเกษตรไอ้นักการเมืองบางคนบอกว่าขึ้นป้ายบอกว่ารัฐมนตรี7รัฐมนตรี11สมัยโอ้โหนี่แม่ง ไม่ไปสักที มึงเป็นหมดทุกรัฐมนตรีแล้วมึงเนี่ย เดี๋ยวเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั้นรัฐมนตรีกระทรวงนี้ แล้วผมถามว่าคุณเอาความนักบริหารของคุณมาบริหารโอเค แต่ผมดูแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยการศึกษาเป็นเรื่องการวางแผนระยะยาว วันนี้คุณไม่ใช่ว่าวางแผนแค่ปีครึ่งปีแต่คุณต้องวางแผนการศึกษาของไทยไป20 ปีข้างหน้า คนบางคนบอกไง คุณยิ่งลักษณ์บอกว่า vision 2020 9 ปีข้างหน้าอ้าว9 ปีข้างหน้าแล้วไปจับมือกับชุมพลไปจับมือกับเสนังอุ้ยไอ้นี่มันไดโนเสาร์ดีกว่ามันย้อนหลังไปอีก20 ปีด้วยซ้ำ
เพิ่มนิดนึงในฐานะเป็นศิษย์เก่าสวนสุนันทานะครับวันนี้อยากจะมองว่าสวนสุนันทาควรจะก้าวไปอย่างไรกับการรองรับหลังการที่มีการเลือกตั้งใหม่นะครับ
ยินดีครับผมเป็นนักศึกษาเก่าของสวนสุนันทาผมเข้ามาในสวนสุนันทาก็เห็นพัฒนาการมากมายมีการสร้างอาคารสร้างอะไรเพิ่มขึ้นเป็นปริมาณมากจริงๆเนี่ยน้องๆต้องเข้าใจว่าคุณจะมีการศึกษาดีได้ไม่ใช่เพราะตึก ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่เพราะว่าตึกเยอะไม่ใช่เพราะว่าถนนสวยไม่ใช่เพราะสวนสวยไม่ใช่สองท่านนี้ ที่อยู่ข้างๆผมนี่ต่างหากนะครับ บุคลากรอาจารย์ของคุณเนี่ยจะต้องมีความรู้ความสามารถ บุคคลทั้งสองข้างผมนี่แหละครับที่จะให้ความรู้ความสามารถคุณต่างหาก คนที่จะมาให้ความรู้ความสามารถให้วางระบบพัฒนาการหลักสูตรต่างๆเพราะฉะนั้นอาจารย์ของคุณเนี่ยคือหัวใจ และอาจารย์ของคุณนี่ก็กินข้าวด้วยนะครับ ไม่ได้กินอย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีสิ่งที่เพียงพอกับให้ท่านได้เป็นสถานะของครูบาอาจารย์ ต้องเทิดทูนนอกจากเทิดทูนแล้วท่านกินข้าวท่านก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมีสิ่งที่ตอบแทนผมคิดว่าการรักษาไว้ถึง บุคลากรคณาจารย์ที่มีความสามารถเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องอันดับแรกเลยครับ ดีกว่าที่เราจะไปพัฒนาการพวกวัตถุครับ